เอาละครับ คอยทอครับ กระแสของเขาเรียกว่าห่างหายไปเกือบ 2 ปีครับ กับ Bangkok Motorbike Fest ครับ ซึ่งกำลังจะมีงานจัด กลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งครับ เดือนพฤษภาที่ CentralWorld ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องมาหาผู้จัดครับที่ เรามาฟังแนวความคิดแล้วก็อะไรใหม่ๆครับ ในงาน BangkokMotorbikeFest ในปีนี้กันครับไป
สวัสดีนะฮะ ปีนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสพบกันอีกครั้งหนึ่งในงาน BangkokMotorbikeFestival 2022 จัดที่ CentralWorld นะครับระหว่างวันที่ 27 ถึง 29 พฤษภาคม ก็ปีนี้อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะฮะมาเที่ยวงานกันเพราะว่าเราห่างหายกันมาร่วมๆ 2 ปีละสำหรับงาน Bangkok Motorbike นะครับ แล้วก็ปีนี้เนี่ยเราก็ยังมีกิจกรรมทั้งเรื่องของ Bangkok Custom Bike Competition มีการประกวดรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย 4 คลาสแล้วก็มี Accessory อีก 1 คลาสนะครับมีเรื่องของเวิร์กช็อปที่เราจะเชิญบุคคลที่น่าสนใจในแวดวงมอเตอร์ไซค์เนี่ยมานั่งพูดคุยกัน บอกเล่าเรื่องราวแชร์ประสบการณ์ บอกวิธีแนวคิดต่างๆนะฮะเพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยได้นำไปใช้ในการทำทั้งเรื่องของโซเชียลมีเดียหรือว่าการผลิตสินค้าหรือการออกแบบนะครับ เรายังมีเรื่องของ บูธรถมอเตอร์ไซค์จากค่ายชั้นนำแล้วก็ ร้านค้าผู้นำเข้าหมวกกันน็อกเสื้อผ้าถุงมือต่างๆเข้ามา แล้วก็ยังมีโซนในเรื่องของ Bangkok Custom Creator นะฮะมีบรรดาศิลปิน คนที่ทำเรื่องของงาน Pinstripe หรือว่าพวกงาน Fabricate ต่างๆ เรื่องของการตกแต่งรถมอเตอร์ไซค์ต่างๆนะครับ รวมไปถึงปีนี้เนี่ยเราจัดโซนขึ้นมาใหม่ก็คือ Swap Meet Swap Meet เนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะติดต่อเพื่อที่ขอ พื้นที่ในการที่จะนำของเก่าที่เก็บเอาไว้พวกอะไหล่เก่าเสื้อผ้าเก่าของตกแต่งบ้านเก่าๆอะไรพวกนี้ครับมาใช้แล้วก็นำมาแบ่งปันมาขายภายในงานได้เช่นกันนะฮะก็ถ้ายังไงอย่าลืมนะครับวันที่ 27-29 พฤษภาคมที่ CentralWorld นะครับ 3 วันวันศุกร์เสาร์อาทิตย์สำหรับงาน Bangkok Motorbike Festival ปี 2022 ครับ
เป็นไงบ้างครับกับความรู้สึกแล้วก็เรื่องราวของงาน Bangkok Motorbike Fest ครับซึ่งปีนี้ถือว่าจัดแบบว่ากลับมาแบบยิ่งใหญ่แน่นอน แล้วก็อย่าพลาดครับเพื่อนๆสาย custom หรือคนที่ชื่นชอบมอเตอร์ไซค์มันมีทั้งเรื่องของ EV ที่เป็น custom ด้วยมันมีเรื่องของอย่างที่พี่ลี่พูดว่ามันมีตั้งการแข่งขันการประกวด3 segment 3 รายการหรือ 3 คลาสก็จะเป็น cafe racer ไม่ว่าจะเป็น chopper ไม่ว่าจะเป็น EV หรืออะไรก็แล้วแต่ และภายในงานมีกิจกรรมเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมที่เป็น กิจกรรมของชาวสองล้อ ซึ่งอาจจะเป็นกิจกรรมใหม่ๆ ซึ่งเราอาจจะไม่เคยเห็นกันด้วยยังไงก็อย่าลืมติดตามครับงาน Bangkok Motorbike Fest ปีนี้ครับ 2022 วันนี้คอยทอล์กไปก่อน bye bye